วันหนึ่งเทเลทับบี้ได้ออกไปข้างนอกและทิ้งให้ไอตัวดูดฝุ่นนี้อยู่ที่บ้าน มันก็ดูดอะไรมันไม่รู้มันดูดไปเรื่อยๆรู้สึกว่าสนุกจังเลยเสียงอะไรอ่ะมันกลับมาแล้วสิท่า ไปดีกว่าเรา ลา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 อะ เอ้ยทุกคน ฉันชื่อว่าลาล่านะ วันนี้จะออกไปเล่นมาด้วยแหละ ทำอะไรอยู่ลาล่าโอ้ ขาเหรอ เข่าทำไมเข่าฉันดำอ่ะ ลาล่าไปทำอะไรมา ฉันไปคุกดินมาน่ะ เข้าไปใต้ดินมามันเลยดำอย่างนี้นี่ไง โอ้ต้องไปล้างสิท่านี่แต่สองคนนั้นไม่เห็นจะเป็นเหมือนเราไหมนะ เฮ้ยดูสิ <laughs> อายจังเลยอ่ะเอ้ยอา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 ย เดี๋ยวจะไปล้างขาคนนะ ไปนะบ๊ายบาย เอาเจ๊เอ๋ เฮ้ยซีซี่คุยกับฉันได้สิ นะกอดหน่อยนะโอ้ตัวนุ่มมากเลยอ่ะ เฮ้ย เหมือนกับเธอไปคุกกี้มาเลยอ่ะ นี่มันไม่ใช่ดินนี่นา แสดงว่า เธอไปเล่นในห้องส้วมสินะ แหม่ไม่ชวนกันเลยอ่ะ ดูสิ นี่ถ้าไอโพมันกลับมานะไอโพมันคงต้องมาเริ่มเหมือนกันทีท่า แต่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปเล่นอะไร ไอ้นี่มันไปเล่นขี้ส่วนเราไปเล่นโคลน เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้โคลนมันเล่นอะไรนี่สันตูดให้ดูเลย นี่มันขาตูดวะฮะโถ ขาโอเคขาเลอะเหมือนกันนี่ก็ขาเลอะนะโอ้โหเว้ย เลอะหมดเลยอ่ะเสียงใครมาน่ะ เฮ้ย ไอ้ม่วงนี่ใครวะอาเบะวะ โอ้ เฮ้ยคุยกับฉันหน่อยสิ เฮ้ยทำอะไรกันอยู่อะนี่เราไปเล่นกันมานะโอเคก่อนหน่อยโอ้ยตัวนุ่มอีกแล้วนี่แต่ละคน ดูสิเลอะอีกแล้ว ไอ้คนนี้ก็เลอะ ไปคุกอะไรมาเนี่ย โอ้โอ สงสัยนี่คนนี้ จะต้องฉันไปเล่นที่สวนมาน่ะ ส่วนฉันไปเล่นห้องน้ำมาน่ะและฉันก็อยู่ที่บ้านมาน่ะ แต่ละคนก็ไปเล่นกันมาสนุกจังเลยอ่ะแล้วก็เริ่มเหมือนกันเลยนะโธ่เอ้ยดูสิทำไมพวกเราต้องเลิกกันอย่างนี้นะ ทำไมพวกเราไม่ไปห้องน้ำมาล้างขากันซะ พวกเราไม่มีสมองจริงๆเลยไม่มีสมอง ไม่มีสมองไม่มีคิดอะไรได้เลย โอ้ย อยากจะล้างเจอเกินแต่ติดตรงที่มันไม่มีน้ำนะสิเอาฮะไม่มีน้ำเหรอโอ้โหคิดหนักเลยเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีน้ำแล้วทำไงทำไงเลอะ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  พวกนี้มันปัญญาอ่อนวะแม่ ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะอยากเข้าห้องน้ำจังเลยจะไปล้างขานะขาเลอะหมดแล้วเฮ้ยนั่นเครื่องอะไรอ่ะน่าสนใจดีนะเราลองหมุนนะดูไหมอ่ะ ฮะหมุนเหรอ ลองหมุนดูสิ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่เอ๊ะไม่มีอะไรนี่หมุนดูกดดู ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะ หนูชื่อทิปซี่ค่ะหนูอยากเข้าห้องน้ำค่ะ เอ๊ะ กดไม่ได้ กดไม่ได้กันเหรอ โอ้แล้วเราจะล้างขายังไงล่ะเนี่ยได้ข่าวว่าน้ำก็ไม่ไหลเอ๊ะนั่นอะไรอะ น้ำมันสบู่ใช่ไหม สบู่แน่เลย มันไม่ไหลก้อน อยากใช้สบู่จะขาดเฮ้ยสบู่โอ้สบู่ขัดพุงดีกว่าพุงเริ่มหมดแล้วเนี่ย เราอะมีกระเป๋าเหมือนโดเรมอนเลยเนาะใช่สิก็พวกเราเป็นน้องโดเรมอนนี่นาเย้น้องโดเรมอน ก็ใช้นั่นนะ นี่ของฉันอันนี้ ของฉันอันนี้ แล้วของกูอะไม่มีมันขึ้นทุกคน เฮ้ยกูจะมาช่วยขัดนะ โอเค ร้องเพลงก่อน A B C D E F G S I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z เย้เราใช้สบู่นี่ขัดให้หมดเลยขัดให้หมดเลยนะ ขัดให้หมดเลยเย้ เย้เด้ ฉันอยากมีสบู่ขัดมั้งอะรู้สึกว่าคันอยากจะขัดแล้วอะไม่รู้อะจะเป็นหุ่นยนต์แต่ฉันอยากขัดเหมือนกันนะ คุณนายช่วยขัดให้ฉันหน่อยได้ป่ะ อะไรวะ ไอ้หุ่นนี่แล้วว่าพันปีไม่ขัด หรือจะขัดดูขัดขัดขัด ขัดนี้ด้วย โอ้โหสนุกจังเลยอ่ะอยากลองบ้างอ่ะ โอ้สะอาดเอี่ยมอ่องโอ้โหเหมือนมีร่างใหม่เลยอ่ะโอ้อิจฉาวะแม่ไม่ให้เราขัดบ้างเลยฮ่าฮ่าเวลาสองคนต้องขัดน้องนะ อยากขัดแล้วอ่ะขัดดิดูดิจะขาวอย่างนี้เลยอ่ะอยากขาวไหมอ่ะกระโดดกระโดดให้ดูเลยขาวนะ ขาวพ่อมึงเหลืองเฮ้ยมึงขัดดิสีม่วงอ่ะ สีเขียวก็ยังไม่ขัดนะแต่ก่อนขัดนะเราจะมาร้องเพลงให้ฟังกันนะ เดี๋ยวร้องเพลงที่สนุกให้ฟังเลยอ่ะโอเค 1 2 3ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเห็นเธอตะโกนเรียกพ่อเก็บฉันจนน้ำตาคอเฮ้ยขัดแล้วนะ นี่ ได้ขันจะไปแล้วค่ะ เฮ้ยมันสนุกไหมวะ เฮ้ยหยุดก่อน ขันด้วย ย กดคันเลยไปเก่าแล้วเนี่ยคันที่ปลายเลยโอ้ย เหนื่อยเว้ยคิดกันนี่เย้ ไหมเขียวเย็บอ่องเลยอ่ะอยากได้อย่างเงี้ยไหมอ่ะ เฮ้ยนายม่วงอ่ะลองสิเราจะรู้ว่ามันสุขแค่ไหนอ่ะการขัดเนี่ยมันขายคันเลยอ่ะ กระพริบตากันทำไม เราต้องขัดแล้วสิท่าโอเคนั่งก่อนนะ1 2 3สายตูนหน่อย ขัดด้วยกดขันเลยหมา ไม่ได้ขัดมาหลายวันแล้วกดขันเลยข้างนี้ด้วย เหนื่อยแทนคนภาคจริงเลย เอ้ย โอ้โหสะเย็บออกเลยอะขี้กากหมดแล้วเย้ไม่มีขี้กากแล้วเย้กูอดขัดสิท่าไปดีกว่า เอ้ยดูสิสะอาดไหม โอ้สะอาดเลยอะ แหมเหมือนใหม่เต้นหน่อยดึบดึบดึบโอ้กระโดดกระโดดโอ้ยมีท่าที่ดีกว่านี้กันไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวเราจะมาเต้นกันอีกทีดึบดึบโอ้โอ้ดึบดึบดึบ อันนี้ก็โยกไปโยกมา เต้นอะไรถ่ายในขาเนี่ย โอ้สนุกจังเลยขัดหมดแล้วไม่ใช่มีความสกปรกแล้วนะ เออเสียงอะไรอ่ะเหมือนไอโพจะมานะ เฮ้ยกูไปขี้มานะขอโทษทีเมื่อกี้เนี่ยแม่เล่นรายการไม่ชวนเลยอ่ะดูดิมึงไปคุกขี้มาใช่ไหมเนี่ยตัวเลอะใช่สิ เนี่ยเดี๋ยวบอกให้เราไปนะเราไปห้องน้ำมาเห็นป่ะเราเจออะไรหรือป่ะ เจอขันด้วยอ่ะโคตรตื่นเต้นน่ะเจอขันด้วยน้ำโอ้โห นี่ไงเราเห็นขันเราก็เลยคุกกี้เลย สวยไหมโอ้โหดูมาสิไม่อยากคบเลยนี่เพื่อนกูเหรอเนี่ยอ้าวเพื่อนเป็นไงกูชื่อโพนะเว้ยเฮ้ยโพมาขัดเลยขัดให้ขัดเว้ย อยากขัดนะไอ้อยากขัดได้ ไปแล้วกูไม่ขัดหรอก ตัดไปแล้วล้างก่อนมึงกูไม่ขี้หรอพวกมึงก็ไม่ขัดให้กูสักทีวะแม่งรอนาน มึงเล่นอะไรกันเนี่ยกูเล่นด้วยเย้ วิ่งวนวิ่งเร็วจังวะไม่รออ้วเลยอ่ะโอ้โห พงเหนื่อยไหมเหนื่อยที่ท่าโอ้โหเหนื่อยอยากขัดจนใจจะขาดแล้วเนี่ยขัดเลยขัดให้ขัดแล้วอุ้ยอยากขัดอันนี้เดี๋ยวนั่งขัดให้ นั่งนี่ของฉันก็มี โอ้โหของฉันสีชมพูเว้ย แหมตัวสีแดงแต่ใช้สีชมพู อยากขัดใจจะขาดแล้วค่ะ หนูอยากขัดค่ะหนูคันไข่ค่ะ อยากขัดจังเลยค่ะแต่พวกมึงไม่ขัดให้กูไอ้ห่าเอ้ยกูกลับบ้านแล้วไม่คุยด้วยแล้วต่อไปมึงไม่ต้องมาคุยกับฉันเลย เดี๋ยวขัดให้นะไอ้ขันจะกระจีไว้จ้าจะกระจี จะกระจี จะกระจีเอ้ยมึงเล่นกันอยู่แค่เนี้ยไม่ชวนเลยอ่ะ ดูกันไหมอ่ะชวนมั้งดิกูจะกระจีเลยจะกระจีเลยอ่ะจะกระจีจะกระจีจะกระจีว้ายจะกระจีเลย จะกระจีเลยจะกระจี